ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีเหตุการณ์ชายชาวต่างชาติที่อ้างตัวว่าเป็นชาวดูไบ หลอกขอเงินจากเจ้าของร้านค้าในเมืองหาดใหญ่ และอ้างว่าพักอยู่ในโรงแรมใกล้เคียง แต่ เอ ที เอ็ม มีปัญหากดเงินไม่ได้ ขอเงินกินข้าว หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท และจะคืนเงินให้ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าจะโทรหาตำรวจเพื่อประสานความช่วยเหลือให้ แต่ชายคนดังกล่าวปฏิเสธก่อนที่จะเดินออกไปจากร้าน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลา จึงได้ลงพื้นที่สืบสวนติดตามตัวชายคนดังกล่าว เพราะมีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวงชาวบ้านและเป็นภัยสังคม ซึ่งไปพบตัวพักอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเมืองหาดใหญ่ ทราบชื่อนายชาอู กาดานทินพาราบินชาม อายุ ยี่สิบหก ปี สัญชาติอินเดีย ตรวจสอบหนังสือเดินทางพบว่าอยู่ในราชอาณาจักรเกินกำหนด หนึ่งร้อยสิบสาม วัน โดยเข้ามาในประเทศไทยทางด่านตม.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับอนุญาตอยู่ในราชอาณาจักรถึงวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่จึงจับกุมและแจ้งข้อหา เป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุด มีความผิดตามพรบคนเข้าเมือง ซึ่งจากการสอบสวน ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เดินทางมายังจังหวัดสงขลา เพื่อต้องการไปเที่ยวประเทศมาเลเซีย แต่เงินหมด จึงออกอุบายหลอกชาวบ้านอ้างว่าบัตร เอ ที เอ็ม มีปัญหา ขอยืมเงินเพื่อซื้ออาหาร และจ่ายค่าโรงแรม แล้วจะคืนให้เมื่อสามารถเบิกถอนเงินได้ โดยทำมาแล้วประมาณ สอง เดือน มีผู้หลงเชื่อเนื่องจากความสงสาร ให้ยืมเงินตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.สงขลาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป